ซัมซุง เรื่องอะไรเรื่องด่วนแล้ว
น่าจะไม่ได้ดูกันนะฮะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้วกับ Altis Turbo นี่เรามานั่งจูนงานคนอื่นนะจ๊ะ กล่องอะไรครับวันนี้
แซ่บ อ่า
ล้อโตเทอร์โบช่วยได้ เอาตะเลลิลิลิออโต้ แบตจะหมดแล้วนะฮะ จะได้ดูกันสั้นๆ
โอ้เท่าไหร่
โอ้ศูนย์จุดสี่ จุดห้า เควัตปลอมเชื่อถืออะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ออโต้ล้อโตเทอร์โบช่วยได้นะเจ๊ะ ล้อสั่นแถมด้วยนะจ๊ะ อัลติส หนึ่งจุดหก ออโต้นะครับ ล้อโตเทอร์โบช่วยได้นะฮะแถมสั่นให้ด้วยนะฮะ
รอบวิ่งก็ต่างจากเดิม ดีกว่าเดิมนะ
เฮ้ย ดีเลย อัลติส หนึ่งจุดหก ออโต้ เทอร์โบ ทำมาไม่จบเดี๋ยวเราจบให้ครับผม แรงกว่าเดิมแน่นอน นะฮะ จูน standalone ร้อยให้เรียบร้อยนะฮะ สั่นมากก็อย่าดูจ้ะ ทนไม่ไหวก็ปิดไป นะครับ ไม่ใช่นักถ่ายทำหนังนะฮะ นะฮะ
พยายามเต็มที่แล้ว
กูเต็มที่แล้วฮะไอ้เหี้ยขับรถ จูนรถด้วยตอนตั้งขับสองร้อยกว่าถ่ายคลิปไลฟ์สดด้วย ก็หลับหูหลับตาดูๆไปเถอะครับ อย่าคาดหวังคุณภาพอะไรมาก นะฮะ
production เราทำได้แค่
production เราทำได้แค่นี้ฮะคือสหมงคลมงคลคนคนและฟิล์ม นะฮะ แล้วก็แบตก็จะหมดแล้วด้วยเดี๋ยวออกตัวให้ดูอีกหนึ่งดอกก็พอแล้วนะฮะ รถก็เยอะซะด้วย นะฮะ หนึ่งจุดหก ออโต้อัลติส นะฮะ อ่ะ ออกตัวกันไป ล้อโตโอช่วยแล้วกัน ก็โอเคนะ ไปนุ่มๆนะ
ใช่ วิ่งนุ่ม
ดีเกียร์ได้ไม่พัง อ้าวเตือนแล้ว
อะไรเนี่ยร้อนเหรอ
<laughs> ใช่แล้ว X Engine Cooling Temp โอ้เขาตั้งไว้เก้าสิบแปดเองคุณ
อ๋อ
ตั้งน้อยไป
เขาไม่ได้ขับโหดเหมือนคุณ
เอาเหรอเขาไม่ขับโหดเหมือนผมไหม
แช่ที่เป็นร้อน
อ้าวก็ผ่านตีนผมก็ผ่านทุกคันแหละ นะ โอเคเรียบร้อย ส่งงานนะครับ อัลติส หนึ่งจุดหก ออโต้เทอร์โบจูน ใหม่ เก็บงานรับจบของชาวบ้านเขาอีกแล้ว สวัสดี จุ่มบุย bye bye คืนนี้มีอะไรต่อคุณ แคมรี่เทอร์โบ
แคมรี่เทอร์โบเอาผาด
อ่ะแคมรี่ไปดูรอบดึก เอาผ่านโหวันนี้มีแต่งานยักษ์งั้นเลยฮะ
รถยักษ์
อ่ะ รอบค่ำส่งไปก่อนหนึ่งคันนะจ๊ะจุ่มบุย